ดาวประหลาด พุ่งย้อนท้องฟ้าที่ไดช่องถ่อง
Hang out. Let's go.
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องประสบการณ์แปลกๆนะครับที่บันทึกไว้โดยคุณปูผจญไพร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดตอนไปพักแรมที่น้ำตกไดช่องถ่องจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อ๋อ น้ำตกไดช่องถ่องกาญจนบุรีนี่เอง
ใช่ครับ เหตุการณ์นี้ก็นานแล้วนะครับประมาณปี 2534 ตอนนั้นคุณปูเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ครับ
ค่ะ เป็นบันทึกจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปกับเพื่อนอีกคนคุณเอก ตอนนั้นคุณเอกยังเรียนอยู่เป็นนักศึกษา
แต่ตอนนี้เห็นว่าเป็นระดับหัวหน้ากองแล้วที่มสวนดุสิต ก็แสดงว่าพยานนี่น่าเชื่อถือพอสมควรเลยนะคะ ทั้งสองคน
ครับผม จุดที่แบบว่าทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆก็คือ คืนนั้นเนี่ยเขานอนดูดาวกันอยู่
ค่ะ
แล้วท่านไปเจอเรียกว่าดาวแล้วกัน ดาวประหลาดดวงหนึ่ง ที่มันเคลื่อนที่แบบผิดธรรมชาติมาก
ผิดธรรมชาติยังไงคะ
คือแทนที่มันจะตกเหมือนดาวตกทั่วไปใช่ไหมครับ อันนี้มันกลับพุ่งย้อนขึ้นไปบนฟ้าครับ
พุ่งขึ้น จากที่เห็นอยู่พุ่งกลับขึ้นไปเหรอคะ
ใช่ครับ พุ่งขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเลย
โห ฟังดูแปลกมากนะคะ คือปกติเนี่ยวัตถุบนฟ้าไม่ว่าจะเป็นดาว ดาวเทียม เครื่องบิน หรือดาวตก มันก็มีรูปแบบของมันเนาะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ทั้งสองคนเห็นตอนนั้นคือคุณปูกับคุณเอกเนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ น่าคิดมาก
นั่นสิครับ เราลองมาดูรายละเอียดจากบันทึกกันหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดช่วงปิดเทอมใหญ่ปี 34 ก็คือหน้าแล้งนะครับ ที่น้ำตกไดช่องถ่อง
ค่ะ หน้าแล้งน้ำคงน้อย แต่ฟ้าคงจะเปิดโล่งน่าดูนะคะ
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ บรรยากาศดี กางเต็นท์กันบนลานหิน แล้วก็นอนดูดาวกันหน้าเต็นท์เลย
แล้ววิธีดูดาวของเขาก็น่าสนใจนะคะ ในบันทึกใช้คำว่า สะกดท้องฟ้า
อ๋อใช่ครับ สะกดท้องฟ้า
ค่ะ คือเป็นการนอนนิ่ง ๆ เลย แล้วก็เพ่งมองไปที่จุดเดียวบนฟ้า เพื่อให้ตาเราชิน แล้วก็จะแยกแยะได้ง่ายขึ้นว่าอันไหนดาวจริง อันไหนดาวเทียมที่ค่อยๆ เลื่อน หรืออันไหนคือดาวตก
ครับ เหมือนเป็นการปรับสายตาให้จับการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ซึ่งทั้งคู่ก็ทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เขาคุ้นเคยกับการสังเกตแบบนี้
ทีนี้คืนนั้นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละ แล้วก็ไปสังเกตเห็นดาวดวงหนึ่ง มันนิ่งสนิทเลยนะครับ อยู่แถวแถวต่ำกว่ายอดไม้หน่อย
ค่ะ
ซึ่งตอนหน้าแล้งใบไม้มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เห็นได้ชัดเจน ตอนแรกก็คิดว่า เออ ดาวฤกษ์ธรรมดานี่แหละ เพราะมันนิ่ง นิ่งอยู่นานพอสมควรเลย
นิ่งอยู่นานแล้วยังไงต่อคะ
คือมันนิ่งจนคิดว่าเป็นดาวปกติไปแล้วนะครับ แต่ทันใดนั้นเอง ดาวดวงนั้นแหละครับ จู่ๆก็พุ่ง พุ่งย้อนกลับขึ้นไปบนฟ้าเลย
ย้อนขึ้นไป
ใช่ครับ ลักษณะการพุ่งเนี่ยมันคล้ายดาวตกมากเลยนะครับ เรื่องความเร็ว แต่ทิศทางนี่สิ มันกลับกันเลยคือพุ่งขึ้น
กลับทิศ 180 องศาเลย
ครับผม และที่สำคัญคือมันไม่มีหางสว่างสว่างแบบผีพุ่งใต้ด้วย
อ๋อ ไม่มีหาง ประเด็นนี้ก็สำคัญนะคะ แล้วเรื่องทิศทางนี่แปลกมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลที่บันทึกไว้เขาบอกว่าความเร็วตอนพุ่งขึ้นนี่ประมาณไหนคะ
เขาบอกว่าเร็วพอๆกับเครื่องบินที่เราเห็นกันทั่วๆไปเลยครับ
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วมันจะเป็นเครื่องบินได้ไหมคะ
ก็น่าคิดนะครับ แต่ในบันทึกเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าใช่ เพราะว่ามันพุ่งจากจุดที่เคยนิ่งอยู่ขึ้นไปตรงๆเลย ไม่ใช่การบินผ่านในแนวระนาบแบบเครื่องบินปกติ
อืม ใช่ค่ะ ถ้าพุ่งจากจุดนิ่งขึ้นฟ้าตรงๆ ก็ตัดเรื่องเครื่องบินไปได้เลย
ครับ
แล้วถ้าเป็นดาวเทียมล่ะคะ
ดาวเทียมนี่ยิ่งไม่น่าใช่ใหญ่เลยครับ เพราะตอนพุ่งมันเร็วเกินไป แล้วดาวเทียมปกติมันจะเคลื่อนที่ช้าๆ สม่ำเสมอ ไม่ใช่หยุดนิ่งแล้วเร่งความเร็วพุ่งขึ้นแบบนี้
ค่ะ ทิศทางก็ผิดปกติด้วย ส่วนดาวตกผีพุ่งใต้ อย่างที่บอกเลยทิศทางมันตรงข้ามชัดเจน ดาวตกมันต้องตกลงมาเสมอ เพราะโดนแรงดึงดูดเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ ไม่ใช่พุ่งขึ้นจากจุดที่อยู่นิ่ง ๆ แบบนี้
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือทั้งคุณปูคุณเอกเห็นเหมือนกันเป๊ะพร้อมกันเลย แล้วก็อธิบายไม่ได้ ต่างคนต่างงงว่า เฮ้ย เมื่อกี้มันคืออะไร
ค่ะ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า แม้จะพยายามสังเกตอย่างมีระบบนะคะ ใช้การสะกดท้องฟ้าเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาด แล้วก็มีประสบการณ์แยกแยะวัตถุท้องฟ้าปกติได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังมาเจอกับอะไรที่มันแบบว่าท้าทายความเข้าใจพื้นฐานเรื่องฟิสิกส์ เรื่องการเคลื่อนที่บนฟ้าไปเลย
สรุปก็คือเรามีบันทึกเหตุการณ์ประหลาดที่น้ำตกไดช่องถ่องนะครับ จากพยานสองคนที่น่าเชื่อถือ เห็นวัตถุคล้ายดาวมันหยุดนิ่ง แล้วก็พุ่งย้อนกลับขึ้นฟ้าไปอย่างเร็ว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้จริง ๆ เรื่องของคุณปูผจญไพรเนี่ยทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่าถึงเราจะพยายามเข้าใจจักรวาลด้วยวิทยาศาสตร์ที่เรามีเนี่ย
ครับ
ท้องฟ้ามันก็อาจจะยังมีความลึกลับซับซ้อนซ่อนอยู่ เยอะเกินกว่าที่ความรู้ตอนนี้ของเราจะอธิบายได้หมดได้ก็ได้นะคะ
อืม นั่นสินะครับ
การที่วัตถุอะไรสักอย่างจะอยู่นิ่ง ๆ เหมือนดาวฤกษ์ได้ แล้วจู่ๆก็เร่งความเร็วพุ่งขึ้นต้านแรงโน้มถ่วงโลกไปเฉยๆเนี่ยมันท้าทายความเข้าใจเรื่องกลศาสตร์มากๆเลยค่ะ
ครับ มันยังเป็นปริศนาอยู่จริง ๆ
อาจจะมีปรากฏการณ์บางอย่างที่เรายังไม่รู้จักหรือยังสังเกตไม่เจอ รอให้เราค้นพบอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ท่านสามารถรับชมพอดแคสต์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องเล่า คนเดินทาง ได้จาก playlist ที่มีชื่อว่า เรื่องเล่า คนเดินทาง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ